วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของการอัปเดตอาวุธใน patch หน้านะครับ ไปดูที่หัวข้อการปรับสมดุลปืน sniper ก่อนเลย จะเห็นว่ามีทั้งปืนที่โดน buff และปืนที่โดน nerf นะครับ ซึ่งปืนที่โดน nerf หนักสุดก็คือ Barrett กับ เอ ดับเบิลยู ความเร็ว reload ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อย่างนี้ก็รีช้าดีครับ แต่ Barrett ได้ buff กระสุนใน magazine เพิ่ม เอ ดับเบิลยู ได้ buff อัตราการยิงบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคาเก้าแปดนี่ติดเทอร์โบเลย ความเร็ว reload บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถูกใจสายสับแน่นอน ส่วน วี เอส เค เก้าสี่ ได้ความลั่นบวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
Okay.
ก็ดูจากตัวเลขที่เขาเขียนมาเนี่ย ผมว่า skin ที่น่าจะขายดีใน patch หน้าน่าจะเกี่ยวกับการ reload สอง แน่นอนนะครับ เพื่อที่จะเอามาชดเชยกับความเร็ว reload ที่โดน nerf ลงไปนั่นเอง ซึ่งพอพูดถึง skin ที่ reload เร็วเนี่ย ผมก็นึกถึงอยู่ปืนหนึ่งที่เพิ่งออกมานะครับ ก็คือเจ้า Barrett ที่อยู่ใน Booyah Pass season ล่าสุดนั่นเอง นี่ เป็น skin ที่บวก reload สอง ความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่ง ลบ max นะฮะ ก็ผมเคยรีวิวไปแล้วพร้อมชุด Booyah Pass นะครับ คืออาจจะเป็นเพราะ จี เอ็ม เขารู้ล่วงหน้าว่า Barrett มันจะถูก nerf ความเร็ว reload เขาก็เลยทำ reload สอง ออกมาให้เราได้ใช้งานกันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น skin นี้ผมว่า patch หน้ามันจะกลายเป็นของ rare ที่คนต้องการแน่นอนนะฮะ Barrett มี skin เดียวที่บวก reload สอง นะครับ ส่วน เอ ดับเบิลยู มีเยอะกว่าเท่าที่ผมมีเนี่ยก็ สอง skin นะฮะ skin แรกจะเป็น Titanium Warhorn กิ้งก่าไทเท อันนี้บวก reload สอง damage หนึ่ง ส่วนอีกอันเป็น เอ ดับเบิลยู แสงเหนือ อันนี้ก็เพิ่งมานะครับ บวก reload สอง ความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่ง ลบ max เฮ้ยแต่จริงลบ max ไม่ค่อยดีนะ ถ้าเทียบกันอันแรกดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ อย่าลืมไปเตรียมเก็บไว้ละกันสำหรับใครที่ยังไม่มี skin reload สอง นะฮะ patch หน้าได้ใช้แน่นอน ก็วันนี้เดี๋ยวเราไป test ปืน sniper ที่ค่าสถานะดีที่สุดใน patch หน้ากันนะครับ ไปพร้อมกับชุดสายฟรีด้วย นี่ สวยเปล่า เป็นชุดที่เข้าไปทำภารกิจวาเลนไทน์แล้วก็สามารถกดรับได้ยกเซตเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลย reload สอง ใช้งานจริงจะตึงขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ ช่วงนี้ก็เตรียมตัวส่งท้าย patch เก่าต้อนรับ patch ใหม่กันแล้วนะครับ ซึ่ง patch หน้าใครยังไม่มีเพชรเอาไว้สุ่มของเนี่ย ก็ไปเติมได้ที่ Richman Shop เลยนะครับ โนหนึ่งเรื่องเติมเกม rate คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ เติมบนเว็บก็ได้ เติมทาง LINE ก็ได้ ทักแอดมินไปได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทักไปเสร็จแล้วก็บอกว่ามาจากพี่พศครับ เติมเพชรหน่อยครับ <laughs> ต้องอ้อนๆหน่อยนะ เผื่อแอดมินใจดีแถมให้อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ลงกันที่โรงงานวงฟ้านะครับ เป็นจุดที่ดีที่สุดในการฟาร์ม sniper ต้นเกม
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว มีคนตามหลังเรามาประมาณตี้หนึ่งนะครับ ผมกดลงหนึ่งสี่มาในโหมด rank นะฮะ อันนี้ที่เห็นอยู่เป็นประมาณ rank ได ไดสองไดสาม แล้วลงมาอย่างนี้ ชุดเหมือนกันด้วยพ่อหนุ่ม ชุดเรานี่มันก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย ชุดขาวล่อลูกปืนดีเหลือเกิน ว่าไงดื้อ อ้าว ลงมาเจอดื้อแล้วยังเจอปืนอีกเหรอ จัดไปก่อนสามแป๊ะ วันนี้ดวงจะได้เล่นบาเลตนะครับ วงฟ้าไม่ค่อยผิดหวัง แต่บางเกมลงมาไม่เจอก็มีนะ ผมก็ไม่เข้าใจสาเหตุเหมือนกัน เฮ้ย มันต้องงี้ดิ เจอสองกระบอกเลย เดี๋ยวพี่จัดให้เลย บาเลตคู่กู้โลก วันนี้เรามากับ combo ทัศยะ มาโล โมโค ราฟาเอล นะครับ ราฟาเอลเนี่ยเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดเราจะเล่น snipe คู่นะฮะ เพราะว่ามันทำให้ปืน sniper เก็บเสียง และพอศัตรูโดนยิงล้มเลือดก็จะไหลเร็วมาก ถ้าเพื่อนไม่ได้อยู่ใกล้ๆดึงไม่ทันแน่นอนนะครับ เออ แต่จริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งที่แก้ทาง patch หน้าได้นะ ก็คือนิกิตา นิกิตาเดี๋ยวนี้เวลาใส่มันจะเพิ่มความ reload เร็วให้กับทุกปืนเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะเอามาช่วยเรื่องการ reload ช้าของ sniper patch หน้าได้อีกทางหนึ่งนะฮะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ปืนบาเลตก็เป็นปืนที่สามารถใส่ของแต่งทองได้นะ แต่ว่าใส่ได้แค่ชิ้นเดียว ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกัน แต่ผมก็จะใส่ให้ดูนะครับ ไอ้ มีเสียง มีเสียง มีคนมา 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 มาตู้เจแน่นอน เสียงมาริมกำแพงเลย
Nope.
หัวแตก <laughs> ท่านอาจารย์คาคาชิ ท่านมายืนด้อมๆมองๆอะไรหลังกล่อง อ้าว ตายเลย และนี่ก็คือ skin Barrett จาก Booyah Pass season ล่าสุดนะครับ เป็น skin ที่ต้องบอกว่า ถ้าวันนี้ไม่เห็นค่า วันหน้าไม่มาให้เห็นแล้วนะ และที่ใส่อยู่นี่ก็เป็นชุดฟรีจากภาษีคนเล่นนะครับ กิจวาเลนไทน์ รอบนี้ทำชุดฟรีออกมาดูดีนะครับ เรียบๆ คุมธีมแบบนี้แหละที่คนเล่นต้องการ
Wow.
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูทั้งสองปืนเลยนะครับ เอ ดับเบิลยู กับ Barrett วันนี้ใส่เป็น skin reload สองมาทั้งคู่เลยนะฮะ คือซ้อมไว้ก่อนไง patch หน้า reload ช้า patch นี้เราเลยต้องซ้อม แต่ว่า เอ ดับเบิลยู ผมอยู่ไหนเนี่ย เอ ดับเบิลยู ของคอยอยู่ในบังเกอร์หรือเปล่า ในนี้ผมว่าน่าจะมีนะครับ เฮ้ย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ยิงเจ็บซะด้วยพ่อหนุ่ม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พี่ขอเปลี่ยนปืนก่อนไอ้น้อง เอาใช่ป่ะ เอาใช่ป่ะ สองเม็ดพอไม่ต้องยิงเยอะ เปลืองกระสุน คือ patch นี้อาจจะยังเห็นความสามารถไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้โดนปรับไง แต่เดี๋ยว patch หน้า ตอนมาโดนปรับ reload ช้าเนี่ย ผมบอกเลยเห็นผลแน่นอน นี่นะครับ skin เอดับกิ้งก่าไทเท เราจะเล่นคู่กับ Barrett reload สองนะครับ skin Booyah Pass สอง skin นี้มีราคาแน่นอนนะจ๊ะ ไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเลาะไปดูแถวโซนเมืองพีคนะฮะ เป็นจุดที่มาทีไรก็ได้ยิงทุกที เฮ้ย นี่ไง เอ้ย ติดกระทะดังป้องเลย กระทะโคเรียคิง สามารถกันกระสุนได้ เมื่อก่อนกระทะเกรียนมากนะครับ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่แตก แต่ว่าใน patch ปัจจุบันพวกกระทะพวกอาวุธประชิดโดนยิงหนักๆมีแตกนะฮะ อวสานโคเรียคิง และใครมาวิ่งอะไร ไอวอง อุ้ย จะบดสักหน่อยพลาด เดี๋ยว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  ผมขอโทษครับพี่ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่จะมาสาม ผมก็แค่ขับรถเข้าวง มาพี่ ระยะนี้ผมเอา ระยะใกล้ผมไม่สู้ ระยะนี้ผมสู้ไม่ถอย อุ้ย ปืนอะไรเนี่ย ยังเจ็บ ฝั่งนู้นผมว่าก็เอดับเหมือนกัน เอาเฮ้ย อย่ายิงรถดิ พาหนะผมนะพี่
Dominating.
ไปก่อนหนึ่งศพ <laughs> หัวแตก ลอดช่อง ลอดช่องสมชื่อ พี่ไม่ต้องแอบแล้วครับ ระยะนี้พี่ออกมาบู๊กันเลย แอบใคร แอบผมหรือแอบใคร หรือโดนใครยิงน่ะ ตายไปแล้วมั้งน่ะ น่าสงสารเขานะครับ โดนหลายทาง ผมว่าน่าจะมีไอ้แก๊งจากเมืองพีกอะโถมเข้ามาแล้วเขาเลยโดนสองทาง จริงป่ะ เฮ้ย หลุดระยะเฉย ใครยิงซ้าย เมื่อกี้เรามาไม่มีนี่หว่า ยิงอะไรฮะ ไม่รู้เรื่อง จัดไปตัวละเม็ด อุ๊ย ใครแจม
Rampage.
ซานติโน่เหรอคาหน้าต่างไปดิ มาจากไหนก่อนดีกว่าทำไมเราโดนล้อมครับเนี่ย และวิ่งอย่างนี้จัดให้สองเมตร ไม่ต้องยิงเยอะนะ เปลืองกระสุน นะครับ พอใส่ reload สองมา มันก็จะแบบชึบชับชึบชับ reload เร็วต่อเนื่อง ใช่ไหมเพื่อน ขึ้นไปเล่นอะไร เอาล่วง แล้วใครแว้น เอาหัวแตก โทษทีปืนมันดีด หุย พันสาม แรงจัด ไม่ได้เห็นความแรงขนาดนี้มานานมากแล้วนะครับ เม็ดละพันสาม ใครไหวก็ไปก่อนเลย เนี่ยพอใส่ skin reload มารู้สึกว่าเกมมันจะแบบต่อเนื่องนะครับ รีปุ๊บพร้อมยิงปั๊บ รีปั๊บก็พร้อมยิงปุ๊บ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ ความเร็ว reload ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน patch หน้า มันจะหนักหนาขนาดไหน วันนี้คือซ้อมก่อนไง ซ้อมรีเร็ว ใช่ไหมเพื่อน ไอวอลใช่ปะ เจอได้ เฮ้ย ไปแล้วครับ พี่มาไงก่อน อุ้ย กี่ทางเนี่ยเฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าตีเดียวกันน่ะ สองเม็ดพอ เนี่ยครับ ยิงปุ๊บรีปั๊บ เจ็บไปดีเหลือง โดนไปหนึ่งเม็ด พันไปเลยสองกล่อง เอาล่วง แกไม่รอดแน่ ขอเข้าวงก่อนละครับ
Okay.
เมื่อกี้มันมีซานติโน่ นี่หรือเปล่า ยืนนิ่งอย่างนี้ หัวลั่นปัด เข้าทีหลัง ตายก่อนบอกเลย น้องที่ยืนนิ่งๆนี่คงคิดในใจ เกมกำลังตึง แม่ดึงไปล้างจาน หมดการแรงที่สะสมมา คนอื่นเขาเล่นเก็บแรงนะครับ ส่วนผมเล่นตัดแต้ม ตัดแต้มชาวบ้าน อ่ะ แล้วยืนเล็งอย่างนี้ อ่ะ นิ่งด้วย อ่ะ เล็งหาอะไรเฮ้ย เล็งรอบทิศ อ่ะ ยังไง ไอวอลกันใครอะเหลืออยู่สองคน พี่อยู่ทางนี้ไอ้น้อง <laughs> โอ้จบกันความตึงของกางเกงหมูเด้ง โอเคครับ และนี่ก็คือ skin ที่ผมมองว่าจะเป็น skin ที่ดีที่สุดของสไนเปอร์ใน patch หน้านะฮะ เตรียมตัวเก็บกันไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าค่าสถานะที่จำเป็นของปืนสไนเปอร์ ปกติก็จะเป็น reload กับ magazine นะครับ และ patch หน้ามันยิ่งโดน nerf reload เข้าไปอีก เพราะฉะนั้น skin อะไรที่มันมาชดเชยได้เนี่ย เราก็ควรจะเตรียมพร้อมเอาไว้เพื่อการเล่นที่มีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองนะครับ